ก็ได้มาเจอกับเซรนิตินสี่วันกล้าะตอนนั้นอพอภรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบค่ะผมก็กินไปเรื่อยๆค่ะแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยะแล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะไม่ไม่เลิกครับผมก็ทราบดีครับเพราะว่า<ม>ถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วครับผมเลิดพงพงเจริญปรีชาปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกำนัตนตำบลสังแมกอเอกันทลัาจัังหวดศรีสะเกตก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาอันดับแรกนะครับปี2517พอปี2548ถึ 50. ง50อันนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี50 ึงปี52ตอนี้ไตเริ่มกำเริบหนักหนักขนาดไหนคะหนักก็ถามคุณหมอเขาบอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่3ม mm hmm. ก็มาเรื่อยๆตอนนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นเป็นอัรัตตำแหน่งใหม่ๆได <Okay. S 1> เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ7-8เดือนพอพักหลังมาปี2161ต, <Okay. S> ตอนนี้ โรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล่วแหละ,ะทีนี้ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกเพราะก็กลับมาบ้านก็คุณหมอก็จะถามผมว่าตอนนั้นหมอบอกไหมเขว่าไตาระยะไหนที่ระยะที่ระยะที่สี 5, ่าาที่ห้าเขาระยะที่ห้าครับฟอกละจะให้ฟอกละคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอกหลังอย่างนั้นมาก็เลยมาเจอกับเซอร์นิตินสี่วันคุ้าพานคะตอนนั้น พภรรยาไปได้ไมาจากไหนไม่ทราบค่ะนะผมก็กินไปเรื่อยๆค่ะแล้ว,ลวดีขึ้นยังไงชุดแรกคะชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยแล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะไม่ไม่เลิกครับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว<อ>จนหมดชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็หมอกันนาอีผมก็ไปคราวนี้ก็ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะครับทีนี้ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งได้อย่างหนึ่งที่อําอเภอ,อมีท่านบัดท่านก็เขาไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่กนันไปทําอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเชย่ก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินพ่าแม่ท่านก็เป็นเหมือนกันก็เลยสนับไปว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้น ผมก็กินหมดไป3ชุด4ี่ชุด,ท,นนดทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากคคับาวาาหเาาทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับที่นี่เรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นครับ <คน S 1> ดีขึ้น,นมีคนทักผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปไประชุมเขาก็จะทักอยันเปลี่ยนไปเปลี่ยนเยอะครับแล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ ก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเก้าหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอ,อะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้ไดมาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งพยาผม ว่าไอ้บ้ากามนะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดไปไม่ไม่อายเลยนะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับสามเดือนสามเดือนเต็มๆเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับเซอนีิตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุมนะครับสามสี่หมื่นนี่เกินคุมแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลก็กินของ หมอกระหมอที่โรงพยาบ,บาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเด้วก็ทําให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกัขอบคุณครับมีเพียงแท่นี้ค